สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไขหรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ Honda Super Cub อ่าคันนี้ก็เป็นผลงานนะครับจากในช่วงวันสงกรานต์นะครับ อ่าก็เป็นควันหลงกันละกันนะครับก็หลายๆคนก็คงเคยผ่านจุดนี้มานะครับ ช่วงวันสงกรานต์นะครับถือว่าเป็นวันปีใหม่ของไทย วัยรุ่นซึ่งครูกับพี่ปุ้ยเนี่ยก็คือเคยผ่านจุดนี้มาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นวันที่แบบคึกคะนองกันเต็มที่เลยนะครับ อ่าเรื่องดื่มนี่ไม่ต้องพูดถึงดื่มมันอยู่แล้วนะครับทั้งดื่มทั้งเสพทั้งสูบทั้งดมนะทุกอย่างเลยนะครับเต็มเต็มที่เต็มคาราเบลเลย นั้นพออยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับเต็มคาราเบลเลยใจมันก็เลยแรงกว่ารถ นะผลงานก็เลยเป็นอย่างเนี้ยนะครับ ก็คือรถคันนี้ทีแรกเนี่ยมาจอดไว้ที่หน้าห้องครูเนี่ยคือครูก็ไม่รู้หรอกรถใครยังไง ครูก็บ่นกับพี่ปุ้ยเหมือนกันว่าอะไรว่าเอารถมาจอดก็ไม่แจ้งไม่บอกมาทำอะไรก็ไม่รู้ นะพอ สายๆหน่อยก็ แฟนของลูกศิษย์เขาก็เลยแมสเซจมาบอกว่าอันนี้เป็นรถของญาติญาติเขาวัยรุ่นก็เกิดอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์ก็จะมาให้ครูเนี่ยแก้ไขปัญหาให้ทำเฉพาะตรงช่วงหน้า ส่วนอันอื่นเนี่ยไม่ต้องทำอะไร นะคือครูก็เลยบอกไปว่าถ้ารถคันนี้ถ้าจะทำเครื่องทำอะไรเนี่ยไม่จบง่ายๆเลยนะครับ นั้นเดี๋ยวครูเนี่ยนะครับอาจะสตาร์ทติดเครื่องให้ท่านฟังก่อนแล้วเดี๋ยวพาไป รีวิวโดยรอบ <laughs> อ่าคันนี้มีสตาร์ทมือนะแต่สตาร์ทมือใช้ไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวครู on นะครับหน้าปัดก็เป็นแบบดิจิตอล เนี่ยสตาร์ทมือใช้ไม่ได้ อ่าส่วนสตาร์ทไม่ได้เพราะมอเตอร์เสียแบตเสียรีเลย์เสียสายไฟขาดสวิตช์เสียนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งอ่าเดี๋ยวครูสตาร์ทเท้าฟังเสียงเครื่องตอนสตาร์ทเท้า อันนี้คือครูมั่นใจเลยว่าพวกโซ่ราวลิ้นอะไรเขาเนี่ยไปหมดแล้วครับเนี่ย เนี่ย กระบะมังกรทองยังอายเลยนะครับเสียงเครื่องอย่างนี้นะครับน้ำมันเครื่องมีหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาไม่ได้ให้ครูไปแก้ตรงนั้นเขาให้ครูแก้ตรงช่วงหน้านี่ครูก็พาเรารีวิวดูก่อน โอเคนะ คิดว่ามาชมเพลินๆนะครับไม่ได้ไปว่าอะไรเขานะครับโซ่ก็น้องหนิมกินเต็มที่เลยนะครับน้องหนิม อ่าพวกยางพักเท้าเนี่ยจริงๆแล้วแนะนำว่าควรจะใส่นะครับอย่างน้อยเนี่ยเวลาเราเอาเท้าวางมันจะได้ไม่ลื่น เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยยางตรงนี้มันอาจจะช่วยซับความแรงลงนะครับ จะได้ไม่เกิดแผลเวอะหวะ อ่ะท่อนะครับก็คงเป็นท่อสูตรผ่าห่อหมกอะไรมาก็ว่ากันไป นะยางสตาร์ทขาสตาร์ทไม่มีนะครับ อ่า แล้วเมื่อช่วงเช้าที่ครูมาดูนะครูก็บอกรถคันนี้คงเคยเกิดอุบัติเหตุมาหรืออย่างไรนะฮะเพราะเฟรมตรงนี้มีรอยเชื่อมมา เกิดอุบัติเหตุแรงหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยแต่รอยเชื่อมชัดเจนนะ นะครับ หน้าปัดเรือนไม้นะครับ อ่าทีนี้อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรอยอยู่มั้งครับยางปอกแฮนด์กับปอกคันเร่งถลอกปอกเปิก ทีนี้เดี๋ยวครูให้ดูตรงนี้นะครับที่เขาให้ครูแก้ท่านดูนะฮะ ตอนเนี้ยคือครูจับให้แฮนด์มันเอียงหน่อยนะเอียงไปทางถ้าจากตรงนี้คือเอียงไปทางด้านซ้ายนะแต่ถ้าขึ้นคล่อมรถคือด้านขวา แฮนด์จะเอียงไปทางด้านเอาจากกล้องครูนะเอียงไปทางด้านซ้ายเห็นชัดเจน อ่าบางโคนหน้าตรงแต่ท่านดูล้อนะครับ บางโคนตรงแต่ล้อ เป๋ไปทางซ้ายมือถ้าขึ้นคล่อมรถคือล้อเป๋ไปทางขวา แต่ถ้าเกิดครูจับล้อตรง อ่าบางโคนจะไปทางนี้แทนนะครับ อันนี้เขาเขียนว่าอะไรคาร์บอนวิทอะไรเนี่ย วิสาดนะครับ แล้วก็ ตอนที่มันเกิดอุบัติเหตุมานี่คือครูไม่แน่ใจนะว่าเขาพยายามจะเข็นหรือว่าจะขับฝืนมาเห็นไหมครับยางมันกินบางโคนเนี่ย แหว่งหายไปอย่างนี้ละ นะโช้ค แน่นอนครับโช้คคันนี้มีการตัดแกนมามั้งครับอันนี้คือครูสันนิษฐานเบื้องต้นนะ นะเดี๋ยวจะลื้อมาดูว่าตรงช่วงหน้าเขาเนี่ยอะไรเสียแต่ที่แน่ๆล้อเนี่ยไปแล้วนะครับล้อโค้ดพี่ปุ้ยกดท้ายรถให้หน่อย อ่า เดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวครูจะหมุนนะ อ๋อ เรียบร้อยนะฮะเนี่ยล้อมันจะหมุนแล้วก็ติดเนี่ยล้อเบี้ยวนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจไปโดน ปูนฟุตบาทอะไรมาเป็นรอยเนี่ยนะครับล้อยี่ห้อคอมสตาร์หรือคอมดาวนะครับล้อคด อ่าล้อคด โอเคนะเดี๋ยวครูจะ ขออนุญาตหยุดวิดีโอเพื่อจะถอดตรงบังโคลนกับไอเหล็ก ตะกร้าหน้าตรงนี้ออกแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามีความเสียหายอะไรบ้างนะครับสักครู่หนึ่ง อ่ากลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับจากการที่ถอด บังโคลนถอดล้อออกมานะครับก็ตามที่ครูอธิบายไปตั้งแต่ทีแรกก็คือบังโคลนหน้าก็แตกแล้วตรงนี้ก็คือโดนล้อมันถูมานะครับ อันนี้ชัดเจน ส่วนบังโคลนตัวหลังอันนี้ก็คือแตกอะไรก็คงหลุดหายไปละอ่า เดี๋ยวท่านเจ้าของรถที่ชมอยู่ท่านจะจะได้เข้าใจนะครับ ส่วนที่ตัววงล้อนะครับวงล้อนี้คือดุ้งเรียบร้อยนะครับ นะวงล้อจะไม่ดุ้งได้อย่างไรนะครับเพราะว่าขนาดเพลาล้อเนี่ยยังคดเลยเนี่ยท่านเห็นไหมเพลาล้อมันคด อันนี้พอเราคลายน็อตตัวเมียออกเนี่ยเราดึงเพลาล้อออกไม่ได้นะครับต้องตอกออกมา โอเคนะ นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ รถคันนี้อย่างที่ครูสันนิษฐานไปว่าสันนิษฐานนะครับ เขาอาจจะไปตัดแกนโช้คมาหรืออาจจะไม่ได้ตัดก็ได้แล้วใช้วิธีโหลดเอา แล้วพอเวลาเขาโหลดนะครับคือเขาใช้น็อตยึด แกนโช้คเนี่ยแค่ตัวล่างตัวเดียว แล้วปรากฏว่าพอตอนเกิดอุบัติเหตุท่านเห็นไหมครับ มันอ้าออกอย่างนี้ นะครับ สองข้างนี้ถ้าเราดูนะครับไอ้ระยะที่เขาโหลดมาเนี่ยดูทีแรกเนี่ยระยะโหลดใกล้เคียงกัน แต่พอเกิดอุบัติเหตุมาท่านเห็นไหมครับข้างนี้ระยะห่างจากแผงคอล่างถึงตรงปากกระบอกโช้คคือเท่านี้ นะครับเดี๋ยวครูจะได้ อ่านี่นะเท่านี้นะส่วนข้างขวา ระยะห่างมันอยู่เท่านี้อันนี้คือแสดงว่าข้างในเนี่ยจะต้องมีการคดบิดเบี้ยวมันเลยทำให้โช้คเนี่ย ยืดตัวออกมาไม่ได้เนี่ยท่านเห็นไหมฮะ ระยะยุบตัวเนี่ยข้างของโช้คหน้าขวาเนี่ยกับโช้คหน้าซ้ายมันไม่เท่ากัน เนี่ยนะฮะเวลาเราใส่เพลาล้อมันจะใส่ไม่ได้ไม่เท่ากันส่งผลให้เพลาล้อคด เสร็จแล้วเราดูต่อไปนะครับเนื่องจากตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคงจะมีการชน หรือการกระแทกอย่างแรง ตัวเนี้ยคือเป็นตัวล็อกตำแหน่งนะครับมุมองศาการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย มันคงกระแทกมาลักษณะอย่างนี้ท่านดูนะเห็นไหมฮะเนี่ยกระแทก จนกระทั่งเนี่ยตรงเนี้ยมันฉีกแหว่งหายไป อันนี้คือครูไปเคาะออกมาส่วนหนึ่งแล้วครับ ทีแรกมันคงอัดเข้าไปเนี่ยจนกระทั่งมาติดตรงเนี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้นะครับแน่ๆเลยนะครับก็คือแกนโช้ค นะแผงคอนี่เดี๋ยวต้องส่งไปที่ร้านแล้วร้านเขาดูก่อนว่าถ้าเขาดัดแล้วเนี่ยแล้วเวลาใส่ตัวเนี้ยมันจะได้ตำแหน่งมันไหมมันจะเยื้องมันจะเบี้ยวหรือเปล่า อันนี้คือครูก็ไม่กล้าไปรับปากว่าเอาไปดัดแล้วมันจะใช้ได้เดี๋ยวต้องให้ช่าง ที่เขาทำงานตรงเนี้ยโดยตรงว่าดัดแล้วเนี่ยรูยึดเกลียวอะไรมันจะตรงไหม ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องแจ้งเป็นเปลี่ยนนะครับเนี่ยเห็นเลยว่ามันเอียงเยอะเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คงจะต้องเจีย เดี๋ยวครูจะเจียเก็บงานแล้วครูจะตีเท่าที่ทำได้ตีลงมาให้มันขนานลงมาเหมือนเดิมนะครับแต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนแกนโช้คเนี่ยโทษกระบอกโช้คเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึงว่ากระบอกข้างในเนี่ยกระบอกคือตัวที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันเบี้ยวไหม นะครับเพราะถ้ามันเบี้ยวเนี่ยเวลาเราใส่แกนลงไปเนี่ยมันจะไม่ยุบหรือยุบแล้วมันจะไม่ยืดกลับ นะครับ ล้อนะครับแน่นอนครับล้อมันดุ้งไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะ นะก็ ฝากเอาไว้นะครับอ่าเมืองไทยเราประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยมันมีหลายเทศกาลนะครับ นะเพราะว่าไม่ว่าจะเทศกาลอะไรที่ไทยหรือคนไทยอย่างเราเรานี่เราก็ อะไรนะ ทั้งดื่มทั้งกินทั้งเสพทั้งสูบอะไรได้ทุกเทศกาลอยู่แล้วนะครับนะคนไทยเป็นคนสนุกสนาน เราก็ได้ทุกเทศกาล เสร็จแล้วพอ แอลกอฮอล์เข้าปากพอเหล้าเข้าปากแล้วมันก็จะมีความห้าวเกิดขึ้น นะครับ อาจจะคิดว่า Honda Super Cub นี้เป็น Honda ซี บี อาร์ พันมั้งครับนะ Super Blackbird อะไรเงี้ยหรือเป็น Suzuki Hayabusa อ่าก็เลยใส่ซะเต็มที่เลยนะครับ นะลดแรงนะครับแต่เบรกยังเป็นแค่ดัมเบรก สุดท้ายแล้วระบบเบรกเอาไม่อยู่นะครับก็เลยต้องไปหยุดเอาที่ข้างทาง นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ อาจจะไม่ได้ประโยชน์หรือสาระอะไรมากมายแต่ก็อย่างน้อยคือว่าเวลาจะใช้ความเร็วหรือเวลาดื่มแล้วเนี่ยก็ควรจะมีสติสักนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ